หัวใจของชาติสั่นสะเทือน เมื่อทีมเรือใบวายุและ SSL รวมใจกันถวายพวงมาลาและเข้ากราบสักการะพระบรมศพของพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเรื่องราวนี้สะท้อนถึงความรักและความจงรักภักดีที่ยิ่งใหญ่ของปวงชนชาวไทยที่มีต่อพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดมิได้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาสำนักพระราชวังได้เปิดโอกาส ให้ประชาชนได้เข้าเฝ้ากราบถวายบังคม พระบรมศพ ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ประชาชนจากทั่วสารทิศต่างหลั่งไหลกันเข้าถวายสักการะตลอดทั้งวันไม่เว้นแม้แต่คณะบุคคลสำคัญต่างๆอาทิทีมเรือใบวายุและ SSL ซีเกม คณะครูและบุคลากรจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบบูลาบอและหน่วยงานราชการอื่นๆอีกมากมาย นางชนัญญาพิริยานสอนผู้จัดการทีมเรือใบได้เปิดเผยถึงความรู้สึกที่ได้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่ได้แสดงความเคารพและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงมีคุณูปการต่อประเทศไทยในหลายด้าน ทั้งด้านกีฬา การส่งเสริมผ้าไทย และการสนับสนุนซอฟต์พาวเวอร์ตั้งแต่แรกเริ่ม ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ ทีมเรือใบวายุรู้สึกถึงความรักชาติ รักสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างแรงกล้าทุกคนที่มาร่วมงานต่างแต่งกายไว้ทุกอย่าง พร้อมเพรียงแสดงให้เห็นถึงความรักและความอาลัยที่มีต่อพระองค์ท่านอย่างแท้จริง แต่เดี๋ยวก่อน สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมเรือใบวายุด้วยนี่คือเกียรติยศสูงสุดที่ทีมได้รับ นักกีฬาเรือใบหลายคนแม้จะมีเชื้อชาติอื่นแต่ก็เกิดและเติบโตในประเทศไทย ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และราชวงศ์จักรีพวกเขาทุกคนมีความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ คำถามชวนคิด คุณคิดอย่างไรกับการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีส่วนร่วมกับทีมเรือใบ คุณคิดว่าสิ่งนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนไทยอย่างไรบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลย